ครับกลับมาในช่วง
กลับมาช่วงต่อไปของเราช่วงที่สองของเราสำหรับวันนี้นะคะ
ต่อไปของเรา ปาฏิหาริย์เสริมดวงปิดกรรมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเปิดสายท่านผู้ชมพูดคุยกันนะครับ
อ่าปิดกรรมค่ะ ค่ะ ค่ะศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เก้าหนึ่งสอง หกหกเก้าศูนย์หรือ เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่หนึ่งสอง สามแปดแปดแปดค่ะ
ครับผมอ่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรจ๊ะ
พอดีเดี๋ยวฝากข่าวนิดนึงสำหรับผู้ที่ว่างงานหรือต้องการเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะตอนนี้มีการเปิดอบรมฟรีหัวข้อสร้างเงินอย่างไรจากอินเทอร์เน็ตนะคะเป็นการสอนการสร้างบล็อกแล้วก็ใช้ Facebook เพื่อการค้าสำหรับนักศึกษานักเรียนประชาชนที่ต้องการเอ่อเรียนเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามแล้วก็จอสำรองที่นั่งได้ที่ call center ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า แปด เก้า เก้า ค่ะ
ครับผม <coughs> อ่ะตอนนี้ต่อไปนะเรามาบอกว่าใครโทรเข้ามานะครับวันนี้เราเอาสมเด็จวัดระฆังรุ่นมงคลเศรษฐีมา
ต่อไปอาจารย์ อ่า ใช่
ฝากท่านผู้ชม
อาจารย์เอาแต่เศรษฐีมา
ไม่มีให้บูชา
อ๋อ
ไม่มีให้บูชา
วันนี้เอามาเพื่อ
มาแจก
ให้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 เราสองคนเป็นแบบเป็นกำลังใจนิดนึงว่าท่านผู้ชมติดตามชมเรามากน้อยแค่ไหน
สามองค์ นะครับ รุ่นนี้ สร้างเมื่อสามสิบกันยาปีที่ผ่านมานะครับโดยท่านประธานก็คือเจ้าคุณเที่ยงเจ้าอาวาสวัดระฆังและหม่อมราชวงศ์มงคลเฉลิมนะครับและผมก็เป็นที่ปรึกษา
ค่ะ อ๋อมงคลเฉลิมยุคลนะคะอ๋อค่ะ
ผมนี่เป็นที่ปรึกษารายได้นะครับก็ปลูกเสกวัดระฆังแต่รายได้มอบให้กับกองทุนภิกษุสามเณรวัดวัดยานนาวาเจ้าคุณพรหมนะครับก็
อ๋อ ก็คือเป็น
ก็เอามาให้บูชาเพราะผมเป็นที่ปรึกษาผมก็เลยมีอยู่บางจำนวนหนึ่ง
เอ่อ อ่า ค่ะ
แล้วก็สุดยอดของรางวัลหายากมากอันนี้นะครับมีเอาภาพนิ่งได้เลยนี่คือพระประจำจังหวัดของสมุทรปราการเรารู้ว่าพี่น้องเสื้อแดงนะจังหวัดสมุทรปราการมีเยอะ
เยอะ
พี่น้องที่รักประชาธิปไตยนะครับอันนี้สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ค่ะ
ท่านคงจะรู้จักพระพุทธมงคลอ่าอะไรวชิรปราการนี่แหละก็คืออะไรพระประจำจังหวัดสมุทรปราการด้านหลังเป็น
อ๋อใช่ค่ะ ใช่
ปู่ชัยมงคล รู้จักคือใคร
อืม ก็เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองนี่แหละอ่า
จ้าพระภูมิเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่
ใช่ พระภูมิเจ้าที่เจ้าบ้านเจ้าเมืองค่ะ
นะคะเป็นลูกเจ้ากรุงพาลีนะคะแล้วก็มาดูแลเจ้าเจ้าตามตามบ้านเรือนต่างๆพูดง่ายๆว่าเวลาไปไหนก็จะมีความปลอดภัย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ใช่ถ้าจะคุ้มครองดูแล
คาถาที่ใช้ก็คาถาเดียวกับที่ดูแลท่านอของ หลวงพ่อโอวาสยะอิติสุกโตถังพุทโธนะโมพุทธยะปัทภีคงกาพระภูมิเทวา
อ๋อ
น้ำมามิหังถ้าไปต่างที่ก็ขมาขมาก่อนก็ได้
อ๋อเป็นการบอกกล่าวว่าโอเคเป็นบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
นะน้ำมามิ มันบอกกล่าว สร้างเมื่อพศเท่าไหร่จ๊ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบสามค่ะ
โอ้โหรู้ได้ไงล่ะจ๊ะ
แอบดู
นะครับก็มีอยู่จำนวนหนึ่งขอขอบคุณท่านพลพันพันพันเอกพิเศษ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ธัญลักษณ์แก้วน้อยนะครับที่ที่มอบให้ผมมาจำนวนหนึ่งอันนี้ถ้าบูชาก็พอมีนะครับอยู่ประมาณยี่สิบองค์นะให้บูชาองค์ละพันนะครับแต่ว่าในศูนย์พระเครื่องก็มีการประกวดนะ
ได้
อืมแต่ว่าแจกฟรีหนึ่งองค์เอาเป็นสายสุดท้ายดีไหม
อืม
หรือสายแรก
อ่าค่ะ สายแรกดีกว่า
นะครับให้เขาเลือกนะครับให้เขาเลือกนะครับพร้อมคำถามนะครับ
ค่ะ
อืมนะโทรมาศูนย์สองเก้าหนึ่งสอง
งั้นเดี๋ยวโทรเข้ามาค่ะศูนย์สอง หกหกเก้าศูนย์ค่ะ
นะครับ เกิดวันจันทร์ในที่ตอบไปแล้วโชคลาภคุณมีนะครับการงานการการงานนะครับก็ต้องทำต่อไปเพราะคือยังอยู่ในช่วงเขาเรียกว่ากำลัง
อ่า กำลัง
ต่อเนื่องของงาน
ใช่เป็นเป็นการ
นะครับหรือว่ามีการค้นหาของงาน
ดำเนินดำเนินกิจการต่อต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความสำเร็จนะคะค่ะ
นะครับ ครับผมอันนี้ขึ้นเบอร์โทรสดแล้วนะครับแล้วเบอร์โทรส่วนตัวนะครับศูนย์
อ่าค่ะ
แปด เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ดแปดแปดแปดสำหรับ
แปดแปดแปดค่ะ
ตรงนี้เราใช้การเสี่ยงทายถ้าอยากรู้ละเอียดนะครับก็ต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากก็ต้องมาคุยกันส่วนตัว
ใช่ ใช่ต้องโทรโทรหาอาจารย์ธาดาส่วนตัวหรือว่าโทรโทรนัดหมายอาจารย์ได้ก็คือ
นะ
call center นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า แปด เก้า เก้าเก้าค่ะ
ครับผม นะเมื่อกี้เราเห็นว่ามีเรื่องของเสน่ห์นะเราพูดในทางพุทธคุณ
อาจารย์ว่าไปก่อน
ต้นกำเนิดของการทำไอ้พวกน้ำหอมคือการทำน้ำมันว่าน
ค่ะ ใช่
เราเคยอ่านสรรพคุณน้ำมันว่านว่าว่านนี้ดีอย่างนั้นว่านว่านดอกทองว่านเสน่ห์จันทร์อันนี้
อ่า อ่า มี มีสรรพคุณมีคุณสมบัติมีคุณวิเศษเมตตาอะไรยังไงทางไหนใช่ไหมคะ
ใช่พร้อมวิธีใช้นะครับก็ไปบูชาได้ที่ศูนย์พระเครื่องพรปู่เจ้านะครับหรือโทรมาปรึกษาผมส่วนตัวแต่ไม่มีส่วนของเหมือนกับอาจารย์พจน์นะผีเพราะผมเราไม่เน้นเราไม่เน้น
อ่าค่ะ ค่ะ อ๋อ ของเราเน้นว่าน
เน้นว่านเน้นของเป็นธรรมชาติ
ไม่ใช่ของเราของอาจารย์
นะครับของเราของเราเหมือนกันมาทำงานทีมเดียวกันละมาช่วยกันนะครับ
ค่ะ ก็คือสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามชมรายการของเราปาฏิหาริย์เสริมดวงปิดกรรมทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องการสอบถามเอ่อเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรนะคะต้องต้องการติดต่ออาจารย์ธาดาหรือว่าต้องการสอบถามเกี่ยวกับว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรานำมานำเสนอให้ท่านผู้ชมในรายการนะคะสามารถติดต่อพูดคุยกันได้นะคะที่ศูนย์
ครับ
แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า แปด เก้า เก้าเก้าค่ะ
ครับผมบางทีผมก็ไม่สะดวกรับว่ามี call center
ใช่ เพราะว่า ส่วนตัวเองหญิงจะสอบถามอาจารย์ธาดาก็ลำบากเหมือนกันนะคะดังนั้นท่านที่ติดต่ออาจารย์ธาดาลำบากก็อย่าน้อยใจไปนะคะ
ครับผมอ่ะ เขาบอกว่า สายมาแล้วสายมาแล้วอ่ะสวัสดีครับ
สายมา
สวัสดีครับผม
ครับจากจังหวัดไหนแถวไหนครับ
สวัสดีค่ะ
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
นครศรีธรรมราชโอ้อยู่ทางใต้เลย
โอ้สวัสดีครับคนใต้เลยเป็นไงบ้าง
อากาศดีไหมคะช่วงนี้
ครับผมอากาศดีครับผม
ครับผมโอ้ไม่ร้อนเหรอ
ค่ะ
ไม่ร้อนครับอากาศดีอยู่
ช่วงนี้ฝนฝนปล่อยๆไม่ไม่ค่อยร้อน
จริงจริงๆผมว่ามีความสัมพันธ์กับทางใต้เยอะนะเพราะผมเป็นศิษย์เขาอ้อพัทลุงรู้จักไหมเอ่ย
ครับผม ครับผมไม่ผมอ่าเป็นคนอำเภอทุ่งสงครับผม
ครับผมทุ่งสงเนี่ยครับผมอ่ะ
อำเภอทุ่งสง
ทุ่งสง
มีอะไรพูดคุยปรึกษา
นี้ จะตอบคำถามรับ
จะตอบคำถาม
รับพระหรือว่าจะพูดคุยกับอาจารย์ธาดาคะ
หรือจะปรึกษาปัญหาชีวิตอันใด
ไม่ผมมานั่งดูรายการอยู่ครับผมนั่งดูรายการอยู่ทีนี้พอดูรายการแล้ว อาอาจารย์ก็บอกว่า คือมีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม
ครับผมอยากได้ใช่ไหมได้จัดไป นะจะโทรมาเบอร์ผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะโทรกลับศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด แปดขอค่าส่งห้าสิบบาท
อ่า ให้สายแรกเลย
นะครับให้สายแรกเลยนะครับ โอเค
โทรเข้ามาเลยนะคะเพราะว่าถ้าฝากถ้า
มา ยิง
ถ้าฝากชื่อหรือว่าอะไรไว้ส่วนใหญ่โทรกลับท่านไม่รับสายเราค่ะ
โอเค คือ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 อย่างนี้ครับผมผมอยาก
ครับและฝากชื่อไว้หลังไมค์ด้วยนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ขออนุญาตนิดหนึ่ง
ตอบคำถามหน่อยดีไหม
อ่าตอบ
ไม่
อืม
คำถามนิดนึง
ขอขอขออนุญาต
ได้
ดู
นิดหนึ่ง
ได้ตอบด้วย
รายการตั้งแต่ต้นไหมคะ
ดูตั้งแต่ต้นครับผม
อ่า
อ่าไม้เท้าอันนี้มังกรเนี่ยเกิดจาก สัตว์กี่ชนิดรวมกัน
ครับผม
มังกรในเทพนิยายของจีนน่ะ
มังมังกรตามตำราของจีนเนี่ยเอ่อเป็นการรวมของนักสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดคะ
ตามตำนานจีนเนี่ยเกิดจาก นะมันมีสิบสองราศีสัตว์ก็มีสิบสองมีสิบเอ็ดตัวไม่รวมมังกร
เอ่อต้องต้องลดเสียงทีวีก่อนนะคะเพราะจะไม่ได้ยินเรา
ครับผมอ่ะ
เสียงมันจะดีเลย
อุตส่าห์ใบ้ละ
อ่าค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ครับผมครับผมได้ยินครับผม
ค่ะ
ครับมังกรเนี่ยจะเกิดจากจินตนาการ
มังกรที่ที่อาจารย์ธาดาเล่าเล่าเมื่อตอนต้นรายการนะคะเป็นการรวมของนัก
สัตว์เทพมงคลเนี่ย สัตว์กี่ชนิด
สัตว์ สัตว์ในสิบสองราศีทั้งหมดกี่นักษัตรคะ
สองนักษัตรครับผมสิบอ่าเป็นสิบสองนักษัตรครับผม
ได้ยินไหมเอ่ย ปิดปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะถ้าจะคุยกัน
ได้ได้ยินครับเป็น เป็นเป็นได้ยินครับได้ยินเป็นสิบสองนักษัตรครับผม
ครับ
เท่าไหร่นะคะ
เป็นสิบสองนักษัตรครับ
สิบสองไม่ก็ต้องไม่รวมตัวมังกรสิ
สองนักสัตว์ ใช่
อ่าเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
ไม่รวมตัวมังกรไม่รวมตัวมังกร
สิบสองราศีอะแต่มันมีมังกรเป็นหนึ่งราศีใช่ไหม
อ่าแล้วที่เหลือเนี่ยประกอบด้วยทั้งหมดอีกกี่ราศีมารวมเป็นหนึ่งเดียว
เมื่อกี้มี
สิบสองลบหนึ่งอ่ะสิบสองลบหนึ่งบอกไปเลย
อ๋อสิบเอ็ดไหมครับสิบเอ็ดไหมครับสิบเอ็ดไหมครับ
อยากให้ได้มากเลย
สิบสองลบหนึ่ง
สิบสองลบหนึ่งก็เหลือสิบเอ็ดสิครับ
ใช
ค่ะสิบ่เอ็ดค่ะ
นะครับก็คือนะครับก็ย้ำนะครับว่าไอ้ตำนานจีนเนี่ยคำว่ามังกรเป็นเทพนิยาย
มังกรเป็นสัตว์ในเทพนิยายที่เป็นการ
นะครับ
อ่าใช่ครับ
รวมเอา
รวมของสิบเอ็ดนักกษัตริย์ขึ้นมา
ผมใช่ใช่ใช่
ใช
เป็นนักกษัตริย์ที่สิบสองเข้าใจไหมครับ
่ ใช่ค่ะ
ครับผม
ครับ
คือคือคือขออนุญาตอาจารย์นิดหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ
อ่าคือจริงๆผมมันผมอยากจะรู้ว่า อืมผมผม ผมเป็นยังไงไม่รู้มันมันมันคือมันไม่ มันจะได้หวยมันจะได้โชคจะได้ลาภอยู่ครับแต่มันทำไมมันไม่ได้อะครับ
เขาเรียกว่าบุญมีแต่กรรมบังแค่ซื้อก็เฉียดไปเฉียดมาใช่ไหม
เนี่ยว่าว่าที่ผ่านเนี่ยว่าที่ผ่านเมื่อวานเนี่ยผมผิดตัวอ่าอ่าสามสามเป็นสี่ผมซื้อสี่เป็นนั่นน่ะผิดตัวกลางตัวเดียวครับผม
นะครับ
งั้นงั้นอาจารย์ธาดาลองเสี่ยงทายดูว่าท่านนี้จะงวดหน้าท่านจะเฉียดอีกไหมหรือว่าจะตรงเลย
อ่ะงวดหน้าก็ยังเฉียดต่อไปนะ
อ่านั่นแหละ
ค่ะ
ทำบุญนะครับทำบุญทำทานแล้วก็ว่าสวดมนต์ให้เทวดาช่วยเยอะๆนะจ๊ะ
ต้องทำบุญ
ครับผมก็ทำอยู่อย่างนั้นตลอดนะ
ครับผมโอเคครับ
เบอร์ฝากเบอร์โทรติดต่อกลับ
ครับผม
ไว้หลังไมค์ด้วยนะครับ
ไว้ด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมอ่ามีหลายท่านรวมทั้งตัวอาจารย์หนึ่งด้วยเนาะ
หญิงก็เฉียดไงคราวที่แล้ว
เฉียดกันไปเฉียดกันมาถ้าเฉียดเกือบถูกยังเกือบเกือบไม่ถูกยังดีกว่า
ฮะ ฮะ
ถ้า
ใช่นิดเดียวเอง
เกือบถูก เกือบถูกเล่นยาก
วางผิดตำแหน่ง
นะครับอ่ะนะครับอันนี้เมื่อกี้เราพูดถึงน้ำมันว่านเพราะว่าหลายคนยัง
อ่า
ชอบเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมจริงๆเจิมได้
ใช่ ยังค้าขายอยู่ยังค้าขายอยู่ยังทำทำมาหากินค่ะ
นะครับเจิมร้านเจิมอะไรได้พร้อมวิธีใช้
ค่ะ
นะครับก็ติดต่อมาส่วนตัวแต่อันนี้คือน้ำน้ำมนต์จากแม่น้ำคงคา
ค่ะ ค่ะ
นะครับน้ำมนต์จากแม่น้ำคงคาเรียกว่าน้ำจากแม่น้ำคงคาคือต้นไสยศาสตร์ไทยเรียกว่ามนต์น้ำธรณีสารไง
ใช่
ที่ไว้ล้างสิ่งไม่ดีต่างๆแต่เราเอามาจากอินเดียแล้วมาเสกอีกที
ค่ะ ใช
นะครับจริงๆผ่านพิธีพราหมณ์ที่อินเดียมาแล้ว
่ อืม
นะครับนำมานะครับให้ดีให้บูชาสามร้อยบาท
ค่ะ
นะติดต่อมาส่วนตัวหรือเบอร์ call center ก็ได้
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งที่เราแจกกันทุกสัปดาห์คือแต่วันนี้ไม่แจกเพราะหมดโควต้าแล้ว ของหลวงพ่อเนนวัดศรีสุดารามท่านเมตตามานะครับคือเหรียญนะครับอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ เป็นชุด
สองมหาราช
ใช
นะครับ
่
พระนเรศวรก็
สมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ
พระเจ้าตากสินนะครับชุดใหญ่ห้าองค์เนี่ยห้าร้อยบาท
ค่ะ
นะครับชุดเล็กหนึ่งร้อยบาทนะครับให้
เขาจะส่งห้าสิบบาทค่ะ
ขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ โอเคนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับจริงๆเป็นสิ่งที่เป็นมงคลดังนั้นห้าองค์นี้ด้านหลังจะต่างกันหมดเลยนะครับเพราะมียันห้าแบบ
อ่าใช่ค่ะ
นะครับซึ่งตรง
ใช้ในวาระโอกาสต่างๆด้วยวัตถุประสงค์ต่างๆค่ะ
ตรงกับตามตำราของคัมภีร์ปัทมัง นะเขาเรียกว่าพิธีดีเจตนาอะไรสร้างโรงพยาบาลแปดสิบ่สี่พรรษามหาราชที่
ใช เอ่อปทุมธานี
คลองสามสามวาตะวันออกนะครับ
ใช่ค่ะ
และมวลสารนะครับก็ถูกต้องตามตำรายัน่และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนะครับมวลสารพิธีแล้วก็
ใช
อะไรนะ
เจเจตนาครบแล้วค่ะ
เจตนาเลยครบแล้วนะครับอืม
วันนี้ไม่ค่อยมีคนคุยกับเราเนาะ
วันนี้นะครับส่งอยู่ที่พี่น้องคงอยู่ที่อักษะเดี๋ยวเราตามไป
อ่าสงสัยกำลังกำลัง
ตามไปเจอ
ตามไป
ตามเจอแล้วทักจำกันได้เปล่าทักกันได้ทักกันด้วยนะ
เราไปมาแล้วเราไปมาแล้ว จำได้บ้างไม่จำไม่ได้บ้าง
อืม อืม นะครับท่านผู้ชมนะครับ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หกหกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์นะคะ
หรือ เอสเอ็ม เอส มาที่ สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสองสามแปดแปดแปดค่ะ
สามแปดแปดแปด นะครับนะช่วงนี้ก็อย่างที่ผมบอก
วันนี้รายการสดนะคะ
นี่ผมบอกดูตามปฏิทินแล้วหลายท่านก็บอกว่าเมื่อไหร่บ้านเมืองจะสงบโอ้โหยิงยาวนะครับแต่ว่าลดลงระดับหนึ่งละนะประมาณ
อือ อ๋อเริ่มเริ่มชุ่มเย็นแล้วเพราะว่าผ่านพิธีแรกนาขวัญเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลเอ่อเริ่มทำนาปลูกข้าวแล้ว
นะครับ เพราะว่าราหูจะย้ายสามสิบมิถุนายนนี่
อ่าอะไรต่างๆเริ่มจะดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
นะครับจะย้ายออกนะครับก็
มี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 สัญญาณมีสัญญาณแล้วก็เป็นการเริ่มอะไรต่างๆเอ่อเข้ามาแล้ว
เบาระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ดีหรอก ครับผม
อย่างประเทศไทยประเทศประเทศเกษตรกรรมเนี่ยก็คือเราผ่านพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะอาจารย์ทีนี้
อืม
ชาวไร่ชาวสวนก็จะเริ่มเตรียมพื้นที่สำหรับปลูกปีต่อไปละ
แต่ เราก็
แต่ทีเนี้ยอยากจะรู้ว่า
เมื่อเช้าผมดูข่าวนิดนึง
อยากจะรู้เดี๋ยวขอถามก่อนเดี๋ยวลืมอยากจะรู้ว่าข้าวนา
ว่า
พืชผลของเราปีนี้กับน้ำเนี่ย ชาวบ้านของเราจะต้องเตรียมตัวขนาดไหนอาจารย์จะ
เขาบอกว่า
น้ำจะเยอะหรือน้ำจะน้อย
น้ำ
แล้วจะจริงอย่างนั้นจริงหรือเปล่าน้ำน้อย
น้ำน้อย นะแต่เข้าเข้าปลาอาหารพอสมควร
อ๋อ ก็คือยังพอได้บ้าง
นะครับ จ้ะ อ่ะ
ดังนั้นคนที่จนก็จะยังจนต่อไปใช่ไหมอาจารย์
ก็สู้ต่อไปนะครับอย่าลืมหลักการของนะครับคือหนึ่งเก่งกับเฮง
อืม
เฮงก็คือการให้เทวดาบูชาพระหรือบูชาสิ่งให้เกิดโชคลาภแต่เก่งคือเราต้องมีความคิดนะทำอย่างไรนะครับ
อ่า อ๋อใช่เรื่องมีความคิดเนี่ย
เราเรียกว่าสี่ สี่สี่แล้วมีสายเข้ามา
อ่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปิดเสียงทีวีด้วยนะจ๊ะเวลาพูดคุยกัน
แล้วค่ะ
จากจังหวัดไหนแถวไหนครับ
อ่าอยู่ระยองค่ะ
อ๋อไม่ไกลครับนะครับท่านโทรมารู้ไหมเมื่อกี้โทรมาติดนะครับก็จะให้สมเด็จวัดระฆัง
อะไร วันนี้ อ่า
หรืออยากได้พระประจำจังหวัดสมุทรปราการซึ่งอันนี้มูลค่าสูงมากแล้วเล่นกันในวงการพระนะครับ นะครับสนใจไหมถ้าไม่สนใจก็พูดคุยดูดวงกัน
อ่าดูดวงกันหรือเปล่า
อ๋อสนใจพระจากสมุทรปราการค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
สนใจของแพงนะครับอ่าพระ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
พระนี่คือพระอะไรรู้ไหมถามคำถามหน่อย
เอ๊ะถามถามเรื่องพระวัดระฆังเหรอ
ให้ถามพระพระองค์นี้แหละพระที่สมุทรปราการเนี่ยคือพระอะไรพระพระพุทธชินราชเนี่ยเป็นพระอะไรของสมุทรปราการ
พระพระจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ พระประจำจังหวัด
อ้าวตอบทำไมอ่ะ
พระประจำจังหวัดค่ะ
โอ้
ไม่แต่ต้องบอกชื่อแต่ต้องบอกชื่อให้ถูกว่าเรียกท่านว่าพระอะไรค่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
พระพุทธชินราชอะไร
พระพุทธชินราชประจำจังหวัดสมุทรปราการใช่ไหม
อ่าแล้วก็ จังหวัดอะไรอ่ะ
สมุทรปราการนะคะ
อ่าแล้วตรงกลางตรงกลางตรงกลางอ่ะเป็นมงคลอ่ะ
อ๋อ
พระพุทธชินราชมงคลชัยปราการตอบแทนเลยดีกว่านั่นคือพระประจำจังห่วัดของ
ค่ะใช
อาจารย์
สมุทรปราการ
ค่ะ
อาจารย์ธารานี่ให้กำลังใจท่านผู้ชมมากเลย
ตื่นเต้นได้ได้คุยได้โทรติดคุยกับ
นะครับด้านหลังจะเป็น
ค่ะ
อาจารย์ตื่นเต้น
เนี่ยแต่อันนี้อยู่ในไปเอาไปประกวดในวงการพระได้นะ
นับว่าเป็นมงคลชั้นสูงเลย
ใช่
สวยๆอย่างนี้นะครับ
พิมพ์สวยค่ะงานละเอียด
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับอันนี้สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้านหลังเป็น
ยี่สิบสี่ปี
ปู่นะครับเรียกอะไรปู่ชัยมงคล
ปูชัยมงคลค่ะ
นะฮะเทวดาพระภูมิเจ้าที่
ค่ะ
นะไปที่ไหนก็มีแต่ความ
เมตตาความ
แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ
ราบรื่นปลอดภัยค่ะ
โอเคนะครับพิธีใหญ่นะสังฆราชในยุคนั้นมา
เดี๋ยวฝาก อ่าแล้วเราจะดูดวงกับอาจารย์ไหมคะ
โอ้จะให้ดูดวงได้ไหมคะเนี่ย
ได้มาหนึ่งคำถาม
อ่าให้สามคำถาม
โอ้วันนี้อยากจะดูเรื่องอ่าสุขภาพค่ะ
ค่ะ
สุขภาพไปหาหมอไม่ใช่มาหาหมอดู
ไม่ใช่ค่ะสุขภาพที่บ้านเราไม่เป็นอะไรหมายถึงกับบ้านเลขที่เรานะคะจะดูบ้านเลขที่ว่าตรงกับสุขภาพบ้านเลขที่หนึ่งร้อยทับหก
เป็นอะไร เอาบ้านเลขที่เท่าไหร่จ๊ะ หนึ่งร้อยทับหก
ค่ะ
โอ้โห เหมือนจะดีนะแต่ว่ามันมีความทุกข์อยู่ในใจทำไมรู้ไหมหนึ่งร้อยใช่ไหมหนึ่งศูนย์ศูนย์ถ้าหกมันก็คือสิบหกใช่ไหมแต่ถ้าพอมา
อืม
ค่ะ
มันก็ทุกอย่างคนอาจคนมองอาจจะว่าเราดีน่าอิจฉาแต่จริงๆหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นดาวเสาร์แล้วก็ดังนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะว่ามีความ ความทุกข์ทนอยู่ในใจเข้าใจไหม
อืมค่ะ
นะครับ
อือฮึ
เราก็ต้องฝึกใจให้ดีนะครับ
ใช่
อ๋อฝึกใจอย่างเดียว
ใช่ฝึกใจแล้วก็ไหว้พระนะครับอาจจะบูชาราหูนิดนึงเพราะว่าบางทีก็หนึ่งร้อยทับหกใช่ไหมตัวทับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะนับเป็นหนึ่งก็เป็นแปด แล้วก็ราหูกับเสาเป็นเพื่อนกัน
อ่า
นะครับดังนั้นบูชาราหูเขาก็บอกให้เพื่อนทำให้เขามีความสุขหน่อย
อ่า
โอเคไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวฝากเบอร์โทรกับชื่อติดต่อกลับด้วยนะคะ
ครับผม นะครับและจดเลขที่บัญชีของค่าส่งห้าสิบบาท
ค่ะแต่วันนี้เป็นมงคล วันนี้เป็นมงคลอย่างสูงและได้คุยกับอาจารย์เนี่ย
ค่
ครับผม
สุดยอดขอ
ะ
อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดห้าเก้าหนึ่งเจ็ดแปดแปดนะ
งชีวิตแล้ว
ค่ะ
ครับเลขที่บัญชีกสิกรเจ็ดเจ็ดศูนย์
ค่ะ
สองศูนย์สาม สี่แปดแปดเก้า
อ่า
หาทิ้งเบอร์ไว้ข้างหลังหรือจะยิงมาที่เครื่องผมก็ได้นะ
ค่ะ
อ่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคขอให้ร่ำรวยนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
อาจารย์
จ้ะเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก
วันนี้เร็วมากเลย
ใช่ไหม
ขนาดไม่ค่อยมีคนโทรมาหามาคุยกับเราวันนี้แต่เวลาก็ผ่านไปเร็ว
เราบอกว่าเราจะรับ เราจะแจกพระสมเด็จวัดระฆังสามองค์วันนี้แจกไปได้หนึ่งองค์แล้วก็พระพุทธชินราชมงคลชัยปราการหนึ่งองค์
อ่าค่ะ ใช่ อีกหนึ่งองค์ค่ะ
นะครับแต่องค์นี้สนามพระเขาเล่นกันนะครับโดยเฉพาะคนสมุทรปราการเขาอยากได้มอบอืมอ่ะ
อืมค่ะ อ๋อแต่วันนี้คนสมุทรปราการไม่โทรมา
ทีนี้ฝากเลยนะครับไม้เท้าจินหลงซื่อฟุมังกรทองประทานพร
ฝากเลยค่ะ อ่าค่ะ
นะครับเป็นมงคลยิ่งเสริมบารมียศศักดิ์ต่างๆนะครับ
เสริมอำนาจวาสนาบารมีค่ะ
ไม่จำเป็นว่าคุณต้องไม่เดี๋ยวคนแก่เฒ่าหรือป่วย
เจ็บป่วย ค่ะ
นะสนใจบูชาที่คุณหญิงนี่แหละเบอร์ call center เบอร์
ค่ะ ค่ะศูนย์แปดหนึ่งสองศูนย์ห้าแปดเก้าเก้าเก้าค่ะ
ครับผมหอมของแถมคือที่เจลน้ำร้อน
เจลประคบร้อนเย็นกับที่เปิดฝาขวดฝาโหลค่ะ
นะส่วนวัตถุมงคลที่ให้บูชาก็มีพระประจำจังหวัด หนึ่งพันบาทนี่นะนะแต่ว่ามี
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ องค์
อ่ามีจำนวนจำกัดค่ะ
นะครับและ และ และนี่น้ำมนต์จากพระแม่คงคา
จากพระแม่คงคาค่ะ
สามร้อย นะอันนี้ศูนย์พระเครื่องพรปู่เจ้ามีลงนะครับและ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้หมดจะหมดเวลาแล้วก็
หมดแล้ว
ขอขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆสินค้าดีๆแล้วก็
ผลิตภัณฑ์
ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะ
มาพบกันนะครับบ่ายโมงอย่าหนีไปไหนแล้วมาเจอกันสถานี
ค่ะ
P&P แห่งนี้
ใช่ค่ะ
นะครับและวันนี้
งั้นเดี๋ยววันนี้เราสองคน
สวัสดีคุณหญิง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมขอให้มีความสุขนะครับ
ค่ะสุขภาพแข็งแรง